สวัสดีครับรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ อ่านหนังสือพิมพ์ ร้านข้าวมันไก่ฮะ <laughs> ครับอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฮะเสาร์ 14 พฤศจิกายน 2563 ครับมาสแกนดูกันหน่อยฮะ ด้านบนนะฮะสมานฉันท์สเปคชวนเบื่อนักทฤษฎีขอเก่งปฏิบัติได้แต่คิดไม่เคยทำสำเร็จจริง มาให้ดูข้อเสนอของม็อบหน่อยชู3ขั้น ปลดล็อก เบื่อนักทฤษฎีชวนบอกทำดีแต่ไม่มีผล เผยสถาบันปกเกล้าชงชื่อเดิมๆทำมาหลายหนชี้ต้องใช้คนภาคปฏิบัติมาเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์ย้ำ 17 ถึง 18 มีวาระแก้รัฐธรรมนูญอภิสิทธิ์สำทับกรรมการสมานฉันท์ต้องเห็น ผลเชิงปฏิบัติรับข้อเสนอ อันนี้เป็น ภาพนะครับเทิดทูน คณะกรรมการมูลนิธิเพื่อ ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย สมาชิกชมรมมุสลิมของกทม รวมทั้งชาวไทยพุทธ ร่วมใจสวมเสื้อเหลืองจัดกิจกรรมรวมพลังรักชาติศาสน์กษัตริย์ปฏิบัติตนปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และสนับสนุนให้คงอยู่ คู่ประเทศไทยตลอดไป ที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลาง มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยฮะ อันนี้ลูกคุณสมรักนะฮะน่าเห็นใจนะ สมรักคำสิงห์ครับนี่นักมวยอดีตทีมอรัญเล็กศิษย์อรัญฮะ ก็เหรียญทองโอลิมปิกคนแรกของประเทศไทยนะฮะพาลูกสาวครับน้องรักวณีคำสิงห์ เขาแจ้งความร้องทุกข์มีคนเอาภาพไปแชร์ใน Facebook ทำให้เสื่อมเสียครับ เก๋งตกสะพาน2ศพนะครับนี่พี่เลี้ยงทมิฬ จีน พี่เลี้ยงทมิฬฮะ จีนรอเที่ยวไทยอีก10 ล้านนะครับ ลูกสาวสมรักแจ้งจับเว็บโป๊อ้างชื่อน้องเบสว่อนเน็ต ว่อนโซเชียล มาดูหน้าในดีกว่าครับ การ์ตูนเซีย ประสานม็อบ ประสานเล่เหลี่ยมรอ ม็อบแผ่วฮะ นี่ฮะ ยื้อแก้รัฐธรรมนูญ60ยื้ออำนาจรัฐบาลไม่เอาเผด็จการ อ้างรัฐธรรมนูญใหม่ครับ อันนี้ฮะการ์ตูนนี้ที่มาแทนคุณชัยราชวานิดีฮะ แก้รัฐธรรมนูญ60ตอนนี้เดินหน้า เป็นรถตะขาบอยู่กับที่ฮะ เดี๋ยวดูหน้าอื่นต่อ ดูเป็นข่าวสั้นๆนะฮะ โอเค มันไม่ค่อยสะดวกนะครับในรายการ ถ้าทูตออกโรง แนะ รัฐบาลไทย10 ข้อนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ อันนี้คุณบินก็ไปแจมด้วยนะครับคุณบินคุณชาดาไทเศษและภูมิใจไทยครับงานนี้แต่ไม่มีภาพออกมานะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยครับสวัสดีครับ